ตรงนี้หล่นแล้วครับโอเค
เออตรงนู้น
อ่ะแล้วหอมเมื่อกี้ผมทานี้ไปหอมไหม
อ่ะ
ทานี้ทานี้ ชินจูครีม
หอมค่ะ
อะไรติดแก้มมาดูสิหน่อย
อ๋อแก้มไว้แก้มไว้หน้าครับผม กล้องกล้องซูมปิดที่หน้าน้องเดเด้ปิดที่หน้าเด้ตาม
แอปแอปแอป
ตามตามหาชินจูครีม
ปิดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไหนเขาก็เลยสิบ่ได้ขายนี่มาปิดหน้าคอยนี่มา
เออ
ไม่ไม่ตามหาชินจูครีมหมดแล้วโยนเข้าน้องแพรวพราวเอามา
ชินจูครีมไหม
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของชาวเน็ตต่างก็อยากใส่ใจกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเพจ เอส พี Story ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะถึงเรื่องราวของทั้งคู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยมีข้อความนะคะว่าประกาศเลื่อนงานแต่งของ เอส พี จากเดิมเนี่ยคือกำหนดจัดงานแต่งนะคะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการพูดคุยกันกับผู้ใหญ่ค่ะในครอบครัวทางยายทวดขอให้เลื่อนไปเป็นปีใหม่เลยจะแต่งงานเนี่ยอยากให้แต่งปีใหม่ดีกว่านะคะขอให้ข้ามปีไปก่อนมาวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือวันที่ดีที่สุดและเหมาะสมสำหรับเขาสองคนจึงได้เลือกวันนี้ค่ะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ที่นับถือกันมาด้วยนะคะส่วนกำหนดการเดิมค่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันปาร์ตี้สละโสดไว้สำหรับแฟนคลับที่จองตั๋วไว้แล้วล่วงหน้าค่ะที่มาจากต่างประเทศเพื่อจะมางานแต่งนะคะได้มาฉลองร่วมกันนั่นเองซึ่งก็มีมินิคอนเสิร์ตจากแสงทอง เอส พี ค่ะซึ่งน่าจะไปจัดที่พัทยาบ้านพักพูลวิลล่านะคะถ้ากำหนดการวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยืนยันสถานที่แล้วเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนรอทางน้องๆแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการไปงานปาร์ตี้สละโสดครั้งนี้ซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรเนี่ยก็ได้มีการประกาศเลื่อนงานแต่งเอาไว้นะคะผ่านทางไลฟ์สดอีกด้วยค่ะแต่ว่าใดๆแล้วนะคะทางด้านของเพจ เอส พี Story ค่ะคุณผู้ชมได้มีการนำโมเมนต์หวานๆนะคะน่ารักน่ารักของทั้งคู่ในไลฟ์เนี่ยมาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูได้ชมกันค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่าหอมก่อนจบท้ายรายการนะคะซึ่งในคลิปค่ะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหนุ่มซันวงศธรของเรานั้นนะคะได้มีการไปจุ๊บที่มือของสาวแพรวพราวแสงทองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่โดยปกตินะคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วค่ะบอกว่าเลื่อนวันแต่งแล้วตอนหลังพระเอกดูเริ่มรำคาญนางเอกแล้วดูการกระทำไม่เหมือนเดิมหรือว่าเราห่วงนางเอกเกินไปดูตอนต่อไปเนาะสู้เด้อนางเอกนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีแฟนคลับหลายต่อหลายคนเลยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะบางก็บอกค่ะว่าไม่ได้ฟังไลฟ์ที่แพรวพราวเนี่ยบอกว่ายายทวดของแพรวพราวขอให้เลื่อนเพื่อนเลิกขี้ดีต้นปีหรือว่าดูไลฟ์แล้วเนี่ยแต่แกล้งเม้นแบบจุด จุดๆนะคะบางก็บอกว่าสักแต่จะเม้นศึกษาข้อมูลก่อนจะได้ไม่อายเขาพิมพ์อะไรเนี่ยก็ให้รู้จริงซะก่อนค่ะคุณผู้ชมและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองที่งานนี้เนี่ยก็ได้มีชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันละค่ะก็เอาเป็นว่างานนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็เพราะว่าทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรได้มีการออกมาบอกเหตุผลในการเลื่อนงานแต่งแบบชัดเจนแล้วล่ะค่ะ